สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งน้ำไฮ่นาเต็ม ฝนตกเมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยแหละเอ็นเอ็นตกแฮงคัก ทั้งลมทั้งฝน เบิ่งน้ำ บ่ทันได้หว่านข้าวเด้นี่พี่น้อง กะว่าให้ดินมันนั่นจั่งสิหว่านพะนะ พะนะ ฝนบ่ตกมา เลยบ่ทันได้หว่านง่ายดอกพี่น้อง เบิ่งแหน่ น้ำโหงพางๆ อยู่ กบเขียดฮ้องระงมเลย ไป พาไปเบิ่ง เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน นี่ต้นไอ้นั่นเฮาสูงแล้ว ต้นหม่อนใหญ่ หญ้าก็งามคักนี่ น้องชายว่าสิมาเอายามใดบุนี่ เขาเลี้ยงงัว เจ้าของบ่มีงัวมีควายเลี้ยง ปลูกไว้ซื่อดอก ปลูกบ่ให้ดินมันพังพี่น้อง บ่ให้ดินมันพังลงสาง ฝั่งพุ้นเขาเกี่ยวแล้วพุ้น ฝั่งทางพุ้นเขาเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวฝั่งทางนี้ ไป พืชผักเราก็งาม เห็ดเราก็มา แต่ว่าเห็ดนี่บ่ค่อยกินดอกพี่น้อง บ่ค่อยกินบัด ให้มันเกิดไปแล้ว อันนี้ต้นส้มเขียวหวานเลยนี่พี่น้อง ปลูกไว้ว่ามันสิเป็นตาคือบ่ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกหนึ่งต้น กำลังป่งยอด ผักกระถินก็จะมันหลาย กินบ่ทัน กำลังถอดยอดขึ้นมา งามอยู่พี่น้อง อันนี้ก็ต้น ต้นหยังก่อหือ ต้นหมากไข่พะนะ เขามาให้กินก็เลยอันนั้นไว้ เอาในมันฝังไว้ ให้มันเกิดแล้วก็เอามาปลูกนะ จะวินนะพี่น้อง ผักขาเฮาถืกฝน ยอด ป่งยอดเต็มเลยผักขาเฮา ผักขาถูกฝน ป่งยอดงามมาก ว่าน่ะ ป่งยอดพี่น้อง ถ้าอยากได้มาเอาเด้อนี่เด้อ ยอดงามคักว่ะ มันมีแนวใส่พี่น้องเอ้ย พาเบิ่งพืชอีกชนิดหนึ่ง ต้นไม้อีกชนิดหนึ่ง บ่แม่นพืชดอก ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เฮาปลูกไว้ <laughs> นี่พี่น้อง นี่คือต้นมะตูมนะคะ มะตูมใบเขานะพี่น้อง ตูมหน่วยใหญ่ๆ เหลืองๆ ที่เปลือกแข็งๆ นะ ปลูกไว้สองต้น ทางพุ้นต้นหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง กำลังติด กำลังติด ถืกฝนกำลังติด ฝนน้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ไปเบิ่ง เบิ่งอีกต้นหนึ่ง โอ้ย บักม่วงหาวมะนาวโห่ เฮาสิมาเน่าติพี่น้อง น้ำขัง ตาย โอ้ น้ำขัง เฮายัง ไปเบิ่ง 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 เบิ่งต้นอันนี้เฮาสิยังบ่พี่น้อง โอ้ ตายง่าหนึ่ง ต้นบักขนุน ต้นบักมี่เฮา บ่ทนแล้งเลย อีกต้นหนึ่งก็ตายแล้ว ต้นมะเขียบพี่น้อง อุ้ย ดอกดก แต่สิหน่วยสิดกบ่ เขียบ มะเขียบดกดก มะเขียบหรือบักน้อยหนานะพี่น้อง บักหน้าน้อย บักน้อยหน้านะ โอ้ย เป็นดอกเต็มเลย มันจะมีหน่วยเห็นบ่ ไป เดิน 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 ถ้าจะให้อีกต้นหนึ่งก็หมดเลยเนาะ โอเคละ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ โอ้ย น้ำขังเลยพี่น้อง โอ้ย มือไปตำกล้อง นี่ เอาออกก่อน หญ้า วัชพืช นี่แหละพี่น้อง เป็นตาย่างเห็นบ่ สิเน่าบ่นี่ น้ำขัง อันนี้ก็ต้นบักมี่อีกต้นหนึ่ง ไฟเขาหมดแล้วนี่ ตายแล้ว นี่ก็ต้นมะเงาะอีกต้น ต้นมะเงาะ แต่ว่ามันสิย่างบ่หั่นพี่น้อง มันสิย่างบ่นี่ พวงยอดอยู่นี่ พุ้น เสียงกบ ป๊าด พุ้นลูกสาว ไปสากคันแทนาอีกแล้ว พ่ออุตส่าห์เอาอัน ก้นขี้ดินฝัง ไอ้บักคันแทหม่องมันขุดไว้ เบิ่งมันจะไปขุดอีกแล้วนะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันอยู่ไกลเนาะ เออ มดแดง ไปซ่อมบักม่วง มันสิมีบ่ จอบดูมะม่วงนะคะ จะหล่นให้ไหม เนี่ย ท่งไฮ่ท่งนา ครึ้มอยู่หมดมื้อแล้วมื้อนี้พี่น้อง ครึ้มทั้งวัน อันนี้ยอดบักกอกเด้อนี่พี่น้อง บักกอกใส่ตำบักหุ่งไหม นี่ยอด พุ้น ต้นสูง ต้นใหญ่ มีหน่วยก็เอาไปกินกับ ใส่ตำบักหุ่ง มียอดก็ไปกินกับลาบจ้ะตัว ไป ฟาร์มงัวไป ฟาร์มวัว เวลามึงบักม่วงกระดำมีหน่วยบ่ หล่นบ่ เห็นร่วงไหม หน่วยหนึ่ง ใกล้สิเบิดแล้วเด้พุ่นพี่น้อง ใกล้สิเบิดหุนแล้ว มะม่วงใกล้สิเบิดกินแล้ว พุ่น ต้นทางพุ่นไปยามเบิ่ง มันใกล้สิเบิดแล้ว มันเหลือบ่หลาย พุ่นน่ะหน่วยหนึ่ง ตายเขาจะบ่ตกสากพี่น้อง อึ๊บ เอ้ย เอากันเด้อพี่น้อง นั่น อยู่ต่ำๆ กล้องข่อยก็ได้ ขอโทษขออภัยนะ อึ๊บ โอ้ มาแบบไง อึ๊บ ไปพี่น้องไป ขามาฝั่งนี้แล้ว นี่เห็นบ่ เออ หมดเลยค่ะ นี่มา ต้นอยู่พี่น้อง แต่ว่า โดนหนูแทะแล้วพี่น้อง หนูแทะแล้ว ไม่ต้น มีอีกไหม มีไหมคะ มาคู่กันพี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่นะคะ จุดขี้ดิน เสร็จแล้วค่ะ สิไปล้างนี่ดอกพี่น้อง ต้องเช็ดออกก่อน มีอีกไหม หน่วยก็สิเหลือน้อยลงหน่อยลงพี่น้อง ทางนี้ก็เหลือน้อยๆ มือบังกล้องหมดแล้วพี่น้อง อ่ะ เบิ่ง นี่ เจออีกแล้ว อึ๊บ อีกหน่วยหนึ่ง น้ำเพิ่มขึ้นมาหลายเติบอยู่พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืน น้ำเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่ ท่วมก้อน ท่วมมันโขดหินนี่แล้ว ตอนนั้นมันเห็นโขดหินนี่เนาะ กองหินนี่ พอตกมานี่ น้ำท่วมแล้ว เริ่มท่วมแล้ว น้ำเริ่มเยอะแล้วค่ะ บักม่วงมีแค่นี้นะคะ สรุปค่ะ สรุป แล้วก็ย้ายหม่องแป๊บนึง สรุปบักม่วงเฮาได้ใส่หนึ่งพี่น้อง แค่นี้ค่ะ พอได้กินเลย หมดแดง บักม่วงมีแค่นี้แหละพี่น้อง ได้แค่นี้แหละ ใกล้สิเบิดแล้ว โอ้ หน่อไม้เฮาก็บ่ทันป่งหรอกพี่น้อง ถ้าหน่อไม้เฮามีหน่อ มีหน่อ มีหยังก็สิถ่ายเบิ่งอยู่พี่น้อง คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า ที่บ่ลืมกัน สวัสดีจ้า